รถไฟที่ทุกคนเห็นจอดอยู่ตรงหน้านี้ อันนี้ก็คือรถไฟตรวจทางนั่นเอง หรือว่าคุณหมอของรฟทของเรา เอาไว้ตรวจเส้นทางตรวจความปลอดภัย ว่ารางมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งคันนี้ก็คือตทสองการรถไฟแห่งประเทศไทย รถตรวจสภาพทางตทสองครับ อี เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เอ็น ซึ่งรถตรวจทางคันนี้เป็นอะไรที่ไฮเทคมากเลยนะครับ เป็นความสามารถในการตรวจรางหรือว่าตรวจทางให้เกิดความปลอดภัย เจอจุดไหนที่บกพร่องก็คือสามารถตรวจได้เลย แต่ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ นี่อันนี้น้องหมานั่นเอง ไปนอนหลบแดดอยู่ใต้รถตรวจทางนะครับ แต่ตอนนี้รถก็ยังไม่ได้เคลื่อนตัวไปไหนก็นอนได้นะครับ ปลอดภัยดี